นี่วันนี้เราก็จะทำอาหาร นี่ก็เป็นเครื่องใหม่ที่เราเพิ่งถอยเลย ก็คือมาอ่านเอง ก็ถอยมาส่งหลายวันแล้ว เดี๋ยววันนี้จะลองดู นี่เขาบอกให้เติมน้ำ 200 ml สูงสุด 200 ml 25 นาที
เติมน้ำเข้าไปในเครื่องนะฮะ 200 ml นะครับ เมื่อกี้เราเติมน้ำไป 200 ml แล้วนะครับ
เราจะใช้นึ่งก่อนแล้วเราค่อยปั่น
นี่ปลาดอลลี่
<laughs> มีปลาเยอะ
เด็กกินได้ใช่ไหมปลาดอลลี่
อะไรก็ได้ที่มันไม่ได้เน้นปรุงอ่ะอย่างเช่นลูกชิ้นอย่างเงี้ยยังไม่ควร
อ๋อ
อาจจะเป็นผักก็ได้ปลาก็ได้
นี่นะครับปลาดอลลี่
ผักอะไรเงี้ย
วันนี้เราใส่ปลาดอลลี่อย่างเดียวเหรอ
อยากได้ผักเลยอ่ะ เธอไปเลือกผักให้หน่อยดิ
ได้ผักนะเราไปดูผัก
คือนางกินนิดเดียวแหละ นอกนั้นน่าจะพ่อแม่แล้วล่ะ หรือจะใส่ให้หมดเลย
โอเค
เสร็จแล้วเราไปโหมดนึ่ง โหมดนึ่งมันจะมีไฟฟู่ๆ ถ้าเกิดมันทำงานมันจะขึ้นสีแดง
หมดไหนเนี่ย
สีแดง
หมดฟูฟูแดงแล้วแล้วก็ต่อ
เนี่ยแหละรอประมาณ 25 นาที เขาบอกว่าถ้าเกิด 200 ml เนี่ย มันจะตัดออโต้เลย แล้วน้ำในนั้นก็จะแห้งเหือดเลย นี่ก็ทำเรียบร้อยแล้วมั้ง
อันนี้คือใช้ 25 นาทีแล้วไอ้ตัวไฟมันก็จะหายไปเนี่ยตอนแรกไฟขึ้นตรงนี้ ตอนนี้ไฟก็หายไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปปั่น
แล้วต่อไปก็ใส่ข้าว เอาแค่นี้พอ อาหารเด็กเขาจะไม่ให้ปรุงอะไรเลย นี่เราก็เอาหม้อนึ่งออกใช่ปะเราก็ใส่นี่กลับไป เมื่อกี้นึ่งไปแล้วต่อไปก็ปั่นพวกปั่นครั้งหนึ่งอ่ะ ห้ามค้างเกิน 30 วิ แล้วก็ปั่นนี่ แล้วก็เลือก อันนี้คือปุ่มหยุดเนาะ ปุ่มปั่น ดู ทาดา
ก็จะเป็นอย่างนี้
เขาคงกิน ไม่รู้ว่าจะกินถึงช้อนหรือเปล่า แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร คือบางคนเขาบอกให้ผสมนมแม่ แต่นี่เราไม่ได้ผสมนมอะไรเลย แล้วก็พวกสารอาหารอย่างเงี้ย เขาบอกว่าต้องใส่ให้ครบ จริงๆ ถ้าเกิดมีตับอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยเรื่องนึง ผักบุ้งก็เรื่องนึง เหมือนให้ลูกกินไป เราจะได้รู้ว่าลูกแพ้อะไร บางคนก็แพ้ไก่ แพ้ไข่ แพ้อาหารทะเล เนี่ยแหละ มันก็จะเริ่มรู้กันตอนนี้แหละ
เอามาเป็นอย่างนี้
หน้าตาประมาณนี้ แต่ว่ามันยังร้อนอยู่เลยเธอ กระเดกจะกินได้ไหม แล้วอุปกรณ์ตัวช่วยก็คือที่ใส่คอ
อ๋อ
ให้นาง
ไป
แต่ก็คงไม่ได้กินหรอก แต่จริงๆการนี้ยังไม่เคยหัดดื่มนะ น้ำเปล่าล้วนๆก็เคยให้แค่แตะๆไม่เคยหัดดื่ม ไป
ไปลองกัน มาแล้วนะครับ อาหารเด็ก
จะเริ่มมื้อแรกให้เจ้าแล้ว โอเค โอ้โห โอ้ย กินไหม มันเป็นไง รสชาติมันเป็นไง อีหยังวะ กะเนส ปกติกินแต่นม ไม่ร้องไม่กรี๊ดแต่ทำหน้าเย่ๆ เฮ้ย เฮ้ย เขาเมื่อกี้เขาจับมือฉันนะ ทำหน้า ฉันมาทำอะไรตรงนี้ แต่ก็เอาเข้าปากอยู่ดี อ่ะ ลองโชว์หน่อย โอ้โห มันอร่อยขนาดนี้เลยเหรอ โอ้มันจะเข้าปากไหมเนี่ยวันเนี้ย มันเข้าปากไหมเนี่ย ฮะการนี้ มันเข้าอะไรเนี่ย มันต้องเข้าได้เข้าบ้างแหละวันเนี้ยเนาะ แต่ว่ามันยังไม่เข้าสักที ไหนมันเข้ายังไงมันเข้ายังไงแต่มัน
อืม โอ้
เละไหม โอ้แป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วกินหมดเลยเหรอ
คือตอนที่เธอไม่มาเขากินแบบว่า กินหน้าฟัดแหละ ยำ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 
เหรอให้มันถ่ายไว้ปะ เปิดหมดเลยดูดิ
ดูสภาพ ไป <laughs> ยิ้มอะไร
อืม
ยิ้มอะไร อิ่มยังอิ่มยังคะ
ไหนป้า ไหนกันนี้ bye bye จบคลิปก่อนเร็วอันนี้ bye bye จบคลิปการกินข้าวครั้งแรกของหนูหน่อยเร็ว กิฟมีเกสกับการนี้ bye bye อืม